พี่ว่าเราไปคุยอะไรแบบจริงจังกันดีกว่าไอคิวอยู่ปะ
ลงข้างล่างก็ได้พี่ชายข้างล่าง
ไม่ไอคิวไม่อยู่ก็ดีแล้วมาคุยเลย
ตรงนั้นครับพี่ตรงนั้นข้างล่าง
ได้ของหมดแล้วใช่ปะ
เรียบร้อยแล้วมั้ง
มีของ
พี่ตีตรงนี้ก็ได้พี่ตีตรงนี้ครับ
มาพี่จะได้พูดทีเดียว เอาฟังนะเว้ยทุกคน กูจะเล่นไงคิว40-40เดิมพันด้วยชีวิต
อุ้ยขอบคุณ
ถ้าเกิดว่ามันเจ๋งจริงอ่ะอย่าเอา อย่าเดินตามรอยตีนที่กูเคยเดินเนี่ยบอกมันเนี่ย ก็คือพวกมึงก็คือรอยตีนที่กูเคยเดินไว้อ่ะ ให้มันไปหาคนใหม่อย่าเอาคนที่อยู่ MKK เข้ามาเกี่ยวมันกับกู กูมีเซตใหม่ของกูมันก็ควรที่จะมีเซตใหม่ของมันถ้ามันบอกว่า มันอยากจะสร้างแก๊งมาตีกับกูไม่ใช่มาหลบอยู่ใต้ร่มเงาเดอะริปเปอร์เดอะริปเปอร์ไม่เกี่ยวกูพูดถูกไหม
ก็ถูกพี่
เดอะริปเปอร์ไม่เกี่ยวพวกมึงไม่ต้องยุ่ง แต่ถ้าพวกมึงอยากยุ่งกูไม่ได้ติดคนไหนอยากช่วยคิวกูไม่ได้ติดเลย พวกมึงมีอะไรอยากจะขอกูไหมกูว่ากูจะเล่นถึงตายอ่ะ
จบโลแน่เลย
ถ้าจะขอบคุณก็รีบขอบคุณเลย
อันนี้ขอบคุณพี่
ถ้าจะขอบคุณมึงก็รีบพูดนะก่อนมีโอกาส
ไม่กูจะเท้าความให้ฟังก่อนคือกูอ่ะมึงก็รู้ว่ากูยืนอยู่กับไอคิวมานานยืนอยู่ข้างมันมาตลอด กูเคยพูดกับมันว่าคิวพาพี่ชนะ lk หน่อยมันพากูตี lk 2-3 รอบแพ้ทุกรอบแพ้แบบแพ้ยับเลยนะแล้วก็หนีกูมันคือความรู้สึกที่แบบ กูต้องเดินไปต่อ โดยที่ไม่มีมันแล้วกูอยู่กับมันมากี่ปีมึงก็รู้ ทุกครั้งที่เล่นโดนยับหมด มึงก็รู้อยู่ว่ายอดฝีมือ lk มีเป็น10แต่กูมีแค่คิว กูไม่มีใครตอนนั้นอะความหวังกูอยู่ที่มันคนเดียวเลย แล้ววันนั้นมันบอกกูว่าเดี๋ยวผมจะมาช่วยปืนวงนอกมึงก็รู้ว่าคิวมันเล่นดีถูกไหม
ครับพี่
เมื่อก่อนนะพี่
ใช่มันเล่นดีนะ พี่ก็เอาปืนบอกสีให้มัน อ่ะ ตอนเทรดมาพี่ให้ทุกอย่างไปเลยให้หมดเลย รถดีๆให้มันขี่กิฟให้หมดแล้วพอถึงเวลาวันเล่นมันไม่มามึงคิดว่ากูไม่เคืองยังไงวะ ทั้งที่ตอนนั้นแก๊งกูทรัพยากรก็ตามโอเคอยู่แล้วอะแล้วไปตีก็โดนยับอะแบบ นั่นน่ะคือแผลในใจที่แบบทำไมน้องกูถึงไม่มาอะไรแบบเนี้ย จนแม้กระทั่งล่าสุดอะ ช่วงที่พวกไอซานออกมึงเห็นผ่านๆกันบ้างไหม
เห็นพี่
เห็นพี่
ออก15คนน่ะไอ้เหี้ย ออกแบบวันเดียว15คนน่ะ มึงคิดดูว่ากูตกต่ำแบบถึงขั้นแบบ หลังชนฝาจัดอะ แต่คือกูตัดสินใจ ออินของในตู้ทั้งหมดอะ ให้กับเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเว้ย กูใช้เวลาซ้อมกันแบบซ้อมหลังโกอะ ซ้อม20 วันเต็มๆอะ เอาให้แข็งให้ได้อะคนไหนพลาดคือพวกกูนั่งเปิด overlay เรียงตัวเลยว่าคนไหนพลาดคนไหนเล่นยังไงอะไรยังไง กูเป็นครั้งแรกเลยที่กูทำทุกอย่างโดยที่ไม่มีไอ้เหี้ยคิวกูเจ็บใจมากกูพูดตรงๆเลย กูเก็บกดจริงๆกับเรื่องเนี้ย มันทิ้งกูได้ยังไงอ่ะมันเป็นน้องรักกูนะเว้ย มันไม่ได้ทิ้งกูแบบเนรคุณนะ แต่คือแค่ว่ามันไม่พากูชนะ lk ไงแค่นั้นเลยกูไม่ได้โกรธอะไรคือโกรธแค่เรื่องแค่ว่าสัญญากันไว้ว่าจะพากูไปตีอ่ะแต่สุดท้ายไม่ได้ทำอ่ะ ปล่อยให้กูทำเองอ่ะ แล้วคนที่โผล่มาคือไอ้ดีดเว้ยกูงงเลย ไม่รู้มาไงไม่รู้ฮะดีด
ลาเลยพี่
มันพูดกับกูว่าผม ถ้าผมว่างผมมาคนอื่นกูไม่ได้ว่าพวกมึงเป็นเด็กไม่ดีนะเว้ยพวกมึงติดภารกิจที่นี่อย่างไอ้ลูกอมมึงไปเดินหากูแต่มึงไม่เจอกูคนอื่นก็มี
ใช่พี่
กูไม่ได้ติดพวกมึงนะ กูติดไอคิวกูเลยมองว่าพวกมึงอย่ามีปัญหากับกูเลยดีกว่ากูขอกับไอคิวดีกว่า กูไม่อยากให้เรื่องนี้มันเกี่ยวกับเพื่อนกูกูไม่อยากหักกับเพื่อนกูแล้วกูก็ไม่อยากจะมาแลกเลือดแลกหนองกับคนที่เคยกินข้าวหม้อเดียวกันน่ะมึงเข้าใจที่กูพูดไหม กูมีเหตุผลมากพอที่กูจะแยกแยะมันออกได้อะแต่คิวมันพยายามเอาพวกมึงมาบังนะ
เข้าใจครับพี่
กูเห็นมันพูดตรงกระลาดกลางว่าใครไม่เล่นออกเดอะริปเปอร์ไปซึ่งกูมองว่ามันแยกผิดประเด็นเดอะริปเปอร์ไม่เกี่ยว
ไม่มีสิทธิ์พูดคำนี้อยู่แล้วพี่ชาย
มันก็เหมือนกับยกเอาเดอะริปเปอร์มาบังหน้าเลยนี่หว่ามันกลัวดิ ถ้ามันบอกว่ามันจะสร้างแก๊งมาตีกับกูอ่ะ ก็ให้มันไปหาเอาใหม่ หาแค่คนที่แบบไม่ได้เกี่ยวข้องกันสิมันกล้าไหมล่ะมึงถามมันให้กูด้วยนะ หรือถ้ามันไม่กล้า1-1ก็ได้นะ กูมีน้องรักคนใหม่ละ เดี๋ยวกูให้ไอ้ฟองอ่ะ เจอกับมัน10 win อ่ะเอาไปเลย ถ้าไอ้เฮียฟองแพ้กูยอมจบโลตีใหญ่แล้วกลับไปเล่นโลช็อปเลยบอกมัน แล้วกูจบจริงด้วย แต่ถ้ามันแพ้กูต้องห้ามเห็นชื่อคิวอ่ะกูต้องได้เห็นชื่ออื่นอ่ะนิสัยอื่นอ่ะ กูเห็นมันเกเรมาพักนึงละ เลื่อนๆผ่านๆอยู่ แต่กูแปลกใจว่าทำไมมึงเอามันไม่อยู่กันวะมึงไม่อบรมมันกันเลยอ่ะ มึงปล่อยให้มันแบบเหลิงมาไกลขนาดนี้ได้ไงไอ้เจียวอีกคนนึง ทำไมมึงไม่สั่งสอนน้องๆกันวะ
สอนแล้วพี่เหมือนเดิมมันก็เหมือนเดิมอ่ะพี่
คือกูเห็นแบบแต่ละคนคือนิสัยไม่ได้เลยอ่ะมึง ไม่รู้ว่ะ แต่กูเข้าใจนะกูไม่มีสิทธิ์มายืนพูดอย่างนี้หรอกเพราะมันมึงอยู่ในการดูแลของไอ้แจ็คแล้วถูกไหม
ไม่หรอกพี่ก็เหมือนเดิมนะพี่
เพิ่งพูด
เนี่ยไอ้เหี้ย
มึงด่ามึงไปไหนตอนนรก
เนี่ยเจ้ามึงมาหาพี่ชอบดิมึงอ่ะ
เขาเพิ่งบ่นไปเอง
เจียวพี่เคยสอนเองแล้วไม่ใช่เหรอวะน้องว่าเรื่องการบัฟเรื่องการพูดจาอะไรให้มันดีๆหน่อยให้มันโตๆหน่อย หรือว่าเราติดนิสัยเดิมๆหรือติด แบคทีเรียมาจากไอคิวหรือยังไง อันไหนที่มันแบบ เกินขอบเขตเราก็อย่าพยายามไปทำเลยมันไม่ได้เท่น้อง ถ้างั้นตามนั้นเลยนะถือว่าตกลงกันแล้วพี่ได้เตรียมเซตของพี่พวกมึงไม่เกี่ยวพวกมึงก็รันแก๊งของไอ้แจ็คไป ส่วนไอ้เฮียคิวอ่ะถ้ามันจะเอากับกูอ่ะ ก็คือตอนนี้เอากันแล้วแหละต่างคนต่างหาคน รอให้ KOD ตีจบก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวกูกับไอคิวอ่ะวันเดียวเท่านั้นแหละ เดี๋ยวใช้ของแบบที่ KOD กับไอ้ Diamond Head ใช้ก็ได้ พวกมึงจะได้ไม่ต้องรู้สึกว่าแบบ ถูกกูมองไม่ดี เพราะว่าไม่แน่กู ก็อาจจะมาอยู่เดอะริปเปอร์กับพวกมึงสักพักหนึ่งก็ได้ใครจะไปรู้
ครับพี่
กูมาเพื่อสั่งสอนเด็กที่มันนิสัยเกเรเว้ยอย่าคิดเยอะเรื่องเนี้ยพวกมึงไม่ต้องคิดเยอะเลย เด็กเกเรมันแค่ต้องโดนอ่ะ
ดีนะพี่ มันก็ไม่รู้อะไรมันชิวๆมันอยู่เนี่ย
มันชิวมันมึนมันสนใจอะไรที่ไหนตอนกูคุยกับมันกูดูออก มันสู้พวกมึงไม่ได้เลยนิสัยอ่ะกูเห็นอ่ะ มึนจัด มันจะเต็มบบกับใครก็ได้แต่ไม่ใช่กับกูอ่ะกูบอกมันเลย เออน้อง เรื่องพวกเนี้ยพักก่อนกูอยากเจอคนคนหนึ่งอ่ะ
ใครพี่
เมรี่เจนอ่ะ
โอ้โหนักข่าวไง
ผมมีเบอร์
ไอเจมีเบอร์ป่ะ
ผมมี
เจโทรดิ
แล้วก็ เฮียหลงไหลอยู่ที่นี่ไหมกูดีกูนัดกับเขาไว้ว่าถ้ามาที่นี่พวกกูจะเล่นอยู่ด้วยกัน
เขาเพิ่งจบเมื่อวานไปพี่ไม่แน่ใจ
วันนี้เดี๋ยวผมต้องโทรถามพี่โทนี่อ่ะพี่
อ่ะลองถามให้หน่อยดิ
นักข่าวไม่อยู่พี่ผมไม่รับ ถามโทนี่
แล้วไอ้อเล็กอะอยู่ไหม กูอยากจะเคลียร์ใจ
พี่อเล็กเพื่อนผมเองติดต่อให้ได้
มึงโทรหามันนี่บอกว่ารุ่นใหญ่มาหา
ตีเย
ได้พี่ได้ผมโทรให้
ถ้ากูโดนเปิดอะ ฝากต่อได้แล้วกันกูยังไม่พร้อม
โอ้
ไม่หรอกกูว่ามันคงไม่กล้าหรอกมั้ง
ไม่โดนหรอก
มันก็รู้ว่าถ้าเกิดกูแค้นกูจะเป็นยังไงอะ
พี่โทก็ไม่อยู่พี่ชายดูไว้ไม่ได้มีใครอยู่เลยพี่
ไปเคลียร์ report ห้อง
ไอคิว
ไม่ได้เจนอยู่ไม่ได้เจนไม่โดนจับไปเมื่อกี้ไอ้
ถือว่าตกลงตามนั้นนะน้อง มึงกับพี่
ตกลงอะไรผมไม่เล่นผมกลัวผมตายพี่
เอาไอ้เหี้ยโอ้โห
เล่นเฉยๆเล่นได้ผมกลัวผมตายพี่ไว้ชีวิตผมเถอะพี่ตี
กราบตีนกูดิ
นี่ข้างหน้าเนี่ยว่างๆอ่ะ
ผมปั่นพี่เล่นเฉย
อีโมด259คิว259 259คิวแล้วก็คุกเข่าด้วย
อ๋อ
ขอโทษครับพี่
ไม่กูเห็นมึงห้าวดีๆแต่มึงกลับคำทำไมอะ
เห็นเหมือนกันหลักการ
พี่เล่นครับผมปากดีไปงั้นแหละพี่ก็รู้อยู่ปากผมหมาผมไม่ได้คิดร้าย
ก่อนหน้านี้บอกจะกระทืบไปอยู่ในวอลเห็นได้ยินอยู่อะ
เดี๋ยวกูเอาแน่เดี๋ยวกูเอาแน่อะไรอะ
ได้ยินอะ
ตอนพี่เรียกมันก็จะไม่มาแล้วน่ะ
รออะไรอะ
มาคนแรกเลยอะ
ถ้าผมไม่บอกให้กูคนแรก
จริงครับพี่ลีเป็นคนบอกให้มา
ไม่เอางี้ ถ้ามึงไม่อยากให้มันแบบเปื้อนเลือดเปื้อนหนองอะมึงหนึ่งหนึ่งกับน้องรักคนใหม่กูไหม มึงมันก็แค่น้องรักคนเก่าอะ
ชื่ออะไรอะ
ชื่อฟอง
มาเลยครับฟองดูฟองอะไรก็มา
ได้ไงผมบอกแล้วมันเอาโม
โอเค
สู้หมดอ่ะ
ต้องจะรับหลังพี่ยูไว้เฮียเนี่ย
โอเค
แล้วเดี๋ยวอ้างนะไม่
ไม่อ้างกูไม่อ้างกูไม่อ้างไม่อ้างเอาไม่อ้างจริง
ๆกูว่าแล้ว
อ่ะกูให้มึงเลือกกูให้มึงเลือก ระหว่างฟองกับสุพัฒน์อะมึงเอาใคร
ได้หมดอ่ะ ได้หมดอ่ะ
ก็น้องรักทั้งซ้ายทั้งขวากูอะเอามึงเอาใครเมื่อวานกูเพิ่งไปเจอมาเนี่ยไอ้พัฒน์เนี่ย มันยังให้ความเคารพดีกว่ามึงอีกอะมึงลิงหลอกเจ้าไอ้เหี้ย
เนี่ยพอได้น้องรักคนเก่าก็ลืมคนใหม่เหมือนที่วันนั้นที่คุณไว้ถ้า
คนใหม่ก็ลืมคนเก่าด้วยเปล่าคิว
คนเก่าไงก็คนเก่ากว่านี่คือ
อ๋อ ปกติแหละแม่อะไรก็ดี
งั้นเอาเป็นเดิมพันก็ได้เดิมพันก็ได้
คิวรวยนะพี่อยู่เนี่ย
รออะไรอมของแกไปหมดแล้ว
ไม่เดิมพันก็ได้เดิมพันก็ได้ทางนั้นอะ ถ้าไม่ให้กูถ้าขอชีวิตไว้กูไม่ให้คนใจดำไม่จบโลก็ได้เดิมพันไหม
คิวไปไหนอะมึงเดินดิ
แป๊บนึงพี่ผมคุยเรื่องใบแป๊บ
จะโดนรีต่อยแล้วนะมันไอ้มันพี่ต้องมาแล้ว
นิสัยฆ่าแม่งเลยพี่ฆ่าแม่งเลยพี่
นั่นหายแล้วพี่
ข้ามไม่กว่าพี่
จริงครับจะหายแล้วอาวุธมันอะ
เรียกพวกผมอุตส่าห์เตรียมขอบคุณพี่ชาย
ไม่พี่จริงๆผมก็อยากจะเล่นอยู่นะพี่เล่นกับพี่อะคำๆ
ถ้าเล่นขำๆได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าจะจบโลพวกมึงไม่ต้องเสือกแต่ถ้าเล่นขำๆพวกมึงเข้ามาเล่นด้วยได้
อยากเล่นประสบการณ์นะครับ
40พี่ตั้งต้องหาย10เลยนะ
ใช่กูจะเล่น40แก๊งกูมี40มึงก็เห็นอยู่
ผมอยากแก้ตอนพี่มาตอนนั้นนะพี่ชาย
ใช่ครับ
ผมโดนยับเลยครับ
มันบทมัน
อันนั้นกูเอาเซตนี้แหละมาเล่นกับมึงอะใช่ตอนนั้น
ใช่
ใช่ใช่
โดนตีอ่ะกูโดนจำได้ไอ้ปวดลั่นจัดเลย
ไม่แต่ว่าพวกมึงไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยมึงถามไอ้ดีดูเซตใหม่กูอะถ้าเล่นแบบที่นู่นอะพวกมึงไม่ไหวแต่ถ้าเล่นที่นี่พวกมึงน่าจะไหวแหละเพราะกูไม่รู้ว่ามันต้องเล่นยังไงที่เนี่ย ไม่รู้เลยว่าการเล่นเป็นไง
ที่นี่รถตำรวจเร็วกว่ามากพี่แบบเบอร์เลยอะรถตำรวจที่
คนอะมียันฮอเกี่ยวพี่ชาย
ถ้าอยู่นอกเมืองคือ ถ้าเจอคือไม่มีทางรอดเลยพี่
เรื่องฮอเรื่องอะไรแกน่าจะรู้อยู่แต่เรื่องไอ้สคริปต์คนใหม่ๆเนี่ยเขาน่าจะไม่เคยไม่เหมือนกันนะ
ต่างกันเยอะ
วิถีล่างที่นู่นน่าจะไม่เหมือนที่นี่พี่เพราะผมไปที่นู่นก็ ขี่วนๆได้อยู่
ที่นู้นที่นี่จอดแช่ยังเอ๋ยอะพี่ลิน
ที่นี่จอด
ทำไมวะ
ดวงดีก็เอ๋อพี่ที่เนี่ยจอดขี่ไปที่ไหนถ้าเจอหมอตำรวจก็คือเกมแน่นอน
เกมร้อยอะแต่จอดแช่มีโอกาส
ส่วนมากจะจอดแช่แล้วก็สุ่มดวงว่าตำรวจฮอจะมาเจอไหมอะไรแบบนี้ เพราะของมันเวอร์
แต่หอสแกนได้
ถ้าเจอคือเกมอะจบเลย
มันต้องสุ่มดวงนี่ไว้ว่าเขาจะแบบขับมาจุดเดิมหรือเปล่า
ใช่
บางทีตำรวจมันแบบมันมาแล้วมันเลยไปเลยมันคิดว่าแบบเราขับไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางคนมันเช็ค
ไม่พี่เล่นไหมล่ะวันที่5น่าจะว่างอยู่คิวอ่ะเพราะมันได้เดือน
วันที่6วันที่6กูมีตีวันที่6กูมีตีกับKOD กับเมรี่เจนไง เดี๋ยวรอกูบอกก็ได้ไม่ต้องรีบได้เล่นอยู่แล้ว
ไอ้โบ๊ทมันรีบเพราะมันจะเป็นทหาร
ไอ้โบ๊ทมันจะเป็นทหารแล้ว
จะไปกวาดมันจะไปถอนหญ้าให้นายน่ะ
นายพลน่ะ
จะไปถอนหญ้าให้นายแล้วทำไมรีบ
ไปหลอนนกหวีด
เอาเห็นบอกว่าจะไปนานก็ไม่เห็นไปดิ
ไปได้เลยพี่
เดือนเนี้ย
เนี่ยเดือนเนี้ย22ป่ะเพื่อน
ไงพี่ก็เลยมันได้เล่นอยู่
โบทสรุปเมียฝาก
อ่ะแล้วสรุปไอ้โบ๊ทไปปุ๊บใครดูแทน
ลูกอม
ลูกอม
ไม่รู้อม
อมแล้วใครต่อ
พี่ดิษครับ
พี่ลีดไงอมกับพี่ลีด
ได้คิวอ่ะ
อย่าเลยอย่าเลยพี่แตกอะแตกแน่นอนอะ
ปล่อยจม
ไปจมเลยคนนี้
ผมได้อมอ่ะคนนี้
รออะไรอะ ไม่เหลือสักบาทเลย
ไอ้แจ็คเคยเอาจริงเคยด่าไอ้คิวบ้างไหมกูถาม
เต็มเยอะ
ด่า
ทั้งวันทั้งคืนอะ
เจ้าอาวุธหายพี่
เกือบตายรอบนึง
ตายไปรอบนึงแล้วเหี้ยเนี่ย
ตายแล้วอ่ะ
เพราะมันไปเลื้อนขับรถคนอื่นเขาอะ
แล้วไงต่อแล้วทำไมไม่ตาย
นี่ไอ้โบ๊ทช่วยไว้
ไอ้โบ๊ท
ฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่
ไอ้โบ๊ทชุบไปแล้วไอ้โบ๊ทก็หายด้วยกับมัน
ไอ้โบ๊ทก็โดนด้วย
พี่อมเดี๋ยวคุยแผนหน่อย
ไอ้นี่คิวที่รอดมาได้เพราะต้องไปกราบตีนบีบน้ำตา
เราต้องเจอใคร
จะรอด
ไม่มันเอามะนาวใส่ตาเหี้ยน่ะ
เคลดีไหม
พี่ตีเนี่ยผมจะไปเจอกับบอส KOD เนี่ยพี่เจอเนี่ย
มีแข่งกับ KOD นะพี่
ต่อไป
พูดต่อไปเนี่ย
นั่นป่ะน่ะบอส KOD เรียกมาหากูจะคุยเรื่องหญิงอ่ะ
ใช่
ใช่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 
โอ้ย
ตีใช่
เฮ้ย
เขาร้อนเขาร้อนเดี๋ยวผมกลางร่มว่ะ
เขากลางร่มเอ้ยพี่ลีดกลางร่มพี่บอสดิพี่ลีดพี่ลีดพี่กลางร่มดิพี่ลีด
ไปอยู่ใกล้
น่าจะรอ
ไอ้โบ๊ทโบ๊ทโบ๊ทเลยโบ๊ท
เท่าไหร่
โหลไม่จำเป็นต้องกางร่ม
อเมล่าเมล่าเมล่าอยู่ในพับ
ไม่ต้องกางร่มก็ได้เดี๋ยวกูนี่ให้
เมล่า
พี่กูร้อนแล้วหัวจะไหม้แล้วพี่กูร้อนแล้ว
โอ้ยเอาแล้ว กูแข่งความรัก
ฉีด
ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวผมฉีดน้ำให้ครับเฮีย
เบลล่าโบ๊ท
ไม่น้ำไก่เลยไอ้
มาแล้วพี่พี่ตีไปเลยเลย
ให้เขาเข้ามา
อีหมด463 463เออ
ไอ้แหวกหาเขาหน่อยแหวกหาเขาหน่อยแหวกหา
แบ่งทาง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 ดิเออ
อยู่ริมริมอยู่ริมริม
เลยเพื่อนเดี๋ยวเลย
รีโมท445 445เอาเลยเอาเลย445
บิ๊กโจ๊ก
อุ้ยโอ้โห
ต้องยืนเท่าด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พอดีผมเห็นเป็นแฟนแมรี่เจนเหรอครับเห็นแมรี่เจนพูดถึง
ยังไม่ได้เป็นครับ
วันที่6นี้เราต้องเจอกันเหรอครับแล้วถ้าเกิดว่า
ใช่ครับ
คุณแพ้นี่ คือยังไงครับคุณจะถอยไหมครับ
ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
อ๋อครับ ผมแค่อยากรู้เฉยๆแล้วคุณรักเขาที่อะไรครับ
รักเขาที่อะไร
ใช่ทำไมเขาถึงเลือกคุณวะผมไม่เข้าใจ
ผมรักเขา ที่หัวใจครับ
ว้าว
และการกระทำของเขา
ว้าวหล่อซะด้วย
มาละพี่
เดี๋ยวค่อยคุย
คิวเงียบก่อน
ผู้หญิงเขาเลือกแล้วอ่ะผมไม่ได้อะไรหรอกแต่วันที่6อ่ะ ผมว่าคุณไหวนะ
ผมเต็มที่ครับ ผมเต็มที่มาก
ๆเพื่อพิสูจน์ความรักหรือว่าอะไรครับ
เพื่อพิสูจน์ให้ครอบครัวเขาเห็นด้วยครับ
วิธีของกลาง
ว่าผมทำได้ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไหวหรือเปล่า แต่ผมก็ทำเต็มที่ครับ
เขาเคยบอกชอบคุณไหมครับแมรี่เจนอะ
ยังนะครับเขาอาจจะ คือเขาเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้ง่ายครับ เลยอาจจะพูดคำนั้นออกมายาก
แต่ผมจำไม่ได้ว่าเขาเคยพูดกับผมหรือเปล่าเด
ใช่เหรอครับ
เอาผมลืมครับผมอาจจะสับสน
อาจจะเคยมั้งตอนที่ผมไปฟัง
สับสนมั้ง แต่ไม่เป็นไรหรอกปัจจุบันเขา ผมเห็นเขามีคุณผมก็ดีใจด้วยครับ ผมไม่ได้เป็นหมาห่วงก้างนะผมแค่จะมาอวยพรให้พวกคุณรักกันดีๆโชคดีครับ ถ้าเกิดว่าคุณชนะจริงๆก็ดูแลกันดีๆนะครับผมก็เดินมาส่งเขาแล้วครับได้แค่นี้แหละ
ผมครับผม
ครับ ผมไม่ใช่คนที่ต้องมานั่งอะไรเรื่องหญิงนะครับ
เข้าใจครับ ผมก็เหนื่อยที่จะแข่งกับใครเหมือนกันแล้วครับ
ครับผู้หญิงเลือกใครผมก็ตามนั้นแหละครับ
ครับ
โอเคครับ
โอเคครับผม
ครับ
ขอตัวไปเล่นลูกก่อนนะครับ
ครับครับครับ
มีแข่ง
ได้ครับ
ผมขอบคุณครับ
ครับ
พี่โจ๊กเจอกันเพื่อนโอเค
เหมือนอัศวินส่งให้เจ้าชายก็ไม่รู้
ผมมาแล้วพี่
เออ
ถ้าผมโดนชนะนี่คือพี่ไม่ตีพวกผมนะ
รอแข่ง
ผมบอกก่อนนะไม่ร้องว่าไอ้ไม่ร้องนะพี่อันนี้
ไม่ร้องอะไรวะ
แบบพวกมันจะไม่ร้องผมนะแบบสคริปต์ไม่ใช่เลยไม่ใช่คือ
เอ้ย ไม่มึงจะเอาแบบไหนน้องเอามึงว่ามาดีกว่า
เดี๋ยวจัด
แบบไม้อะดวลไม้
กลางไปเลย
ลงมาหน่อย
เยดโดนไม้เยดได้คิวบอกโดนไม้
ต้นไม้เลยเหรอคิว
เอาแบบ1-1หรือว่าอะไร
1-1เลย
เอาไม่ต้อง40แล้วหรอกูอยากเล่น40น้องมึงก็อยากเล่นเนี่ยเอาเดิมพันเนี่ย
คนไม่มี
ก็หาเพิ่มอีก10คนไงโง่
ไปสู้อะไรพี่ไหวอะขนาด
35ไหม35ไหม
ถามพี่อมเลยครับพี่อมเป็นบอสครับตอนเนี้ย
เอามึงจะไปโยนให้คนอื่นทำไมมึงกลัวดิ
ผมไม่อยากตีครับผมพูดเล่นไปงั้นแหละพี่
ไม่ เรื่องส่วนตัวมึงกับพี่ชอบให้จบพี่ตีให้จบ
เรื่องส่วนตัวก็เมคไว้แล้วนี่ไง1-1ไง1-1ไม้10วินไงแต่เรื่องตีอันนี้มึงจะตีหนุ่มๆไม่ใช่หรอ
ได้พี่ตัวหนุ่มๆเดี๋ยวพี่จะมี40ผมจะได้หาคนมาเพิ่ม
ก็40 40ไปเลยวัดไปไหวอ่ะ
ขุมยาก
พี่จะเล่นวันไหนก่อนพี่ว่างวันไหน
เอ้ยของผมไม่ว่างตั้งแต่7 ถึง 15นะพี่พอดีว่าต่อแถวกันมาเอาพวกผมอ่ะ
โอ้โห
พอดีเป็นโนหนึ่ง
มันยกเลิกไปหนึ่งแก๊งแล้วน้อง
ยกเลิกแก๊งยกเลิกไปแล้ว
เลยอ่ะ
ลาสตาร์เลย
ทำไมอ่ะ
เข้าใจจบไปแล้ว
พี่โอมเอาตังค์ที่โบ๊ทด้วยนะ30 ล้านเอาไปซื้อของเข้าแกงแล้วพี่
ไม่เงินที่มึงปรับคนเพื่อนๆอะไปไหนหมดอะเงินอะ
ไปครับซื้อเงินแดงมานะครับเงินแดงมี150,000ครับอยู่ในตู้ครับ
ทำไมครับไปตี EMP กันเพื่อน
กู EMP เดี๋ยวตีมันยังบั๊กอยู่เนาะตอนนี้
แหม
มึงเปิดใช้แล้วใช้ไม่ได้เนาะ
ใส่เดิม
ลองใช้ลูกหนึ่งมันใช้ไม่ได้
อ้าวพี่ตีต่อแล้วพี่
วันที่10ไหมพี่
น่าจะได้อยู่นะไอ้บอส
พรุ่งนี้เลยไหมล่ะพี่พอดีขันมือเลยอย่างนี้
คิวเพิ่งคิว
แหมเก่งจริงๆนะคิวนะ
เก่งจริง
เก่งจริงๆนะมึงนี่
บัฟสุดไหมเนี่ยพี่บัฟสุดไหมเนี่ยไม่กดกันนะ
เออมาเด
ไม่เลือดขึ้นหน้านะไม่เลือดขึ้นหน้านะ
ไม่พี่แต่สมมติถ้าเล่นมันต้องเล่นก่อนวันที่ถึงวันที่อะไรวันที่6ป่ะ เพราะว่ามันจะเป็นกิจกรรมเมือง1 ถึง 6 แล้วก็ที่เหลือจะเป็น
ใช่
story ในเมือง
ก่อนวันที่6อ่ะก่อนวันที่6อ่ะเนี่ย
อีกทีนึงก็ต้องรอเดือนหน้า
ไม่เราก็ต้องเรียกสรุปไปเพราะว่าคนอื่น
แล้วพี่แจ็คกลับมาวันไหน
น่าจะกลับมาไม่เกิน3ป่ะเพราะว่าเขาให้พักถึงวันที่3อ่ะ
ใช่ใช่น่าจะมาพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ได้มาแล้ว
มันไปไหนวะไอ้เหี้ยเวลากูมา
เขาไปพักผ่อนใช้ชีวิตไงพี่
meeting
ไปดื่มไป drink ครับพี่แจ็ค
ก็กว่าจะมาก็คืออีกพักหนึ่งเลยใช่ปะ
วันที่3พรุ่งนี้ไงพี่พรุ่งนี้กลับมาแล้ว
อ๋อพรุ่งนี้
ใช่
นี่คือคิวการันตีใช่ไหม
การันตีการันตี
ถามเขาให้ชัวร์นะคิว
เออใช่พรุ่งนี้เขาต้องกลับมาแล้ว
ไม่ แต่พี่ไอเขาเป็นโคนันดอยเลยนะพี่
ไม่มีนะแจ็คอะพี่มีแต่โคนันดอยระวังโดนจบโลนะพี่ตี
พอพี่แจ็คอะพอพี่แจ็คอะ
ผมโดนอาวุธหาย
กูจะตบมันด้วยโคนันดอย
ผมโดน ผมไก่โบ๊ทโดนอาวุธหายคนละ2 ชิ้นน่ะพี่ตี
ไม่
แต่คิวไม่หายไปคิว
ใช่เหรอ
มึงไม่หายได้คิว
หายหรอหายหรอเพื่อน
หาย
อู้ดีว่ะคิวเหี้ยภาคภูมิใจจัดไอ้เหี้ยจะตายยังตนเป็นตัวถ่วงให้เพื่อนอาวุธหาย คือตายแล้วอารมณ์เหมือนตายแล้วไม่มีเงินทำศพอะลำบากเจ้าอาวาสอะพวกเนี้ยนะทรงเนี้ย
ไรโบ๊ทหายคนเดียวนะคิวไม่หายเลย
ถ้าผมตายผมขอลงทองนะพี่ เอาผมด้วย
เอาอีโต้ได้ไหม
เอ้ยมันมีเพลงคิวอีโต้ทองอยู่ไอ้เปิดให้แกฟังดิ
เออพี่เคยฟังไหม
ไม่เคยฟัง
เพลงชื่อมันเลยอ่ะ
ไอ้อะไร
ไปทำไก่ฟู้ดมาเลยนะครับไปทำไก่ฟู้ดมา2 คน
เปิดเลยเปิด
เดี๋ยว
เฮียแกฟัง
เปิดก่อนครับเฮีย
ไปดิ
เฮียรอแป๊บนึงครับ
ทางบ้านก็อยากฟังเว้ยทางบ้านก็อยากฟังไปดิ
ใครก็อยากฟังเพลงเนี้ย
เออเอาดิ
นี่ดนตรีครับนี่ดนตรี
เฮียมาตรงลูกทุ่งเลย
เงียบเงียบให้เขาฟังก่อน
เงียบ
เพลงเบาไปไหมครับ
เบาอยู่เบาอยู่
ได้ครับ
นิดนึงไอ้เพิ่มนิดนึงนิดนึง
แป๊บนึงครับ
ยี่แค่ intro ขึ้นกูก็ขำแล้ว
ไอ้โดนมากู
ว่าคา
แต่เป็นเพลงของมันจริงนะพี่ชื่ออะไร
อันนี้ทำมาจริงครับอันนี้ทำมาจริงครับ
ฟัง
กับน้องฟู
ส่วนตัวเลยอะ
เพลงส่วนตัวครับ
ป่ามันมืดมิดมีความลับ เด็กหนุ่มผู้กล้าชื่อว่าคิว ดาบทองคำเปล่งประกายพลังวิเศษช่วยเขาสู้ไป คิวอีโตทองออราความกล้า ต่อสู้เพื่อความฝัน เพื่อบ้านเรา ข้ามผ่านอุปสรรคไม่กลัวพ่ายแพ้ด้วยหัวใจแห่งความรักเขาเดินต่อไป
โคตรเท่อะเหมือนเพลงวันพ่อเลย
คุกคามรอบด้าน คู่ยืนหยัด สู้กับความมืด โตทองในมือส่องแสงสว่าง เชื่อในพลังสู้เพื่อคนที่รัก คุณอีโตทองออราความกล้า ต่อสู้เพื่อความฝัน เพื่อบ้านเรา ข้ามผ่านอุปสรรค ไม่กลัวพ่ายแพ้ด้วยหัวใจแห่งความรักเขาเดินต่อไป อีโต้ทองออราความกล้า ต่อสู้เพื่อความฝัน เพื่อบ้านเรา
พอเหอะน้องพอ
เปิดเพลงเคารพธงชาติไอ้เหี้ยฟังแล้วเงียบหมดเลย
กูนึกว่ากูนั่งฟังนู่นน่ะอยู่ตามพวกไร่อ้อยไร่ข้าวโพดอะ แบบตัดแบบ feel แบบพวกตัดอ้อยอยู่แล้วเขาเปิดวิทยุห้อยต้นไม้ไว้อ่ะเพลงประมาณ
มันกรีดยางไงมัน feel อารมณ์กรีดยางไง
ไม่กูคิดถึงไอ้เนี่ยพวกเพลงจีนอ่ะ เหมือนอยู่ด้วย
เนี่ยพี่ตีเดี๋ยวพวกผมก็แข่งกับ KOD แล้วพี่ตี
วันไหน
เนี่ยวันนี้
ตอนนี้เนี่ย
เออไปดูดิไปพี่ไปดูไป
ใกล้แล้วปะ
ไปดูดิ
ง่ายๆนะพี่คือทิปเอสโดนพวกผมตีทีอ่ะตอนนี้ยุบไปแล้วอ่ะพี่ตีผมแก้แค้นให้พี่แล้วนะ
ใช่เหรอ
ใช่ก็วันที่ผมไปชวนพี่ก็คือจะให้พี่มาเล่นที่นี่ให้แบบเผื่อแบบพี่เครียด
ไม่ตอนนั้นคือพี่เอาตรงๆพี่อยากมาเล่นมากนะกับ Triple S แต่คือ เอาง่ายๆนะสมุดกูอะ หนึ่งเล่มอะมีแต่เขียนรายละเอียดเกี่ยวกับ MKK LK อย่างเดียวอะเฮียอะกูจะเอาเวลาไหนมาว่าง
เอาง่ายๆก็พี่บอกว่าถ้ากูไปแก๊งแตกแน่คิวตอนเนี้ยที่ผมไปชวนใช่ไหมพี่